สุดเป็นหินซ้อนกันอะ คิดว่าเขาเอาขึ้นไปได้ยังไง ถ้าสมัยนี้คงใช้ปั้นจั่นอะ ใช่ปะ เอาหินยกขึ้นอะ แต่เมื่อสมัยก่อนเขาขึ้นไปได้ไงอะ อันนี้บอล น่าจะบอลไทยก็ได้
สุดยอดเลยนะ
เออ
โอ้ เขานิยมทำรั้วแบบนี้นะ ทางจากเสียมเรียบ ไปจากปอยเปตมาเสียมเรียบรั้วอย่างนี้เลย
มันเป็นวัฒนธรรมเขามากกว่าเนาะ
เนาะ
มันเป็นศิลปะ
แค่หนาหัวนั่นน่ะ เป็นแบบนี้เลย โอ้ ยักษ์ทั้งนั้นเลย โอ้ นี่ทำใหม่ พอหน้านี่ทำใหม่น่ะ อันนั้นที่เก่า
หน้าทำซ่อม
อ๋อ รถเข้าเลยอยู่ ไม่ใช่เข้ามาตาม
เข้าตามมา นครวัดอยู่ข้างในพู้น อันนี้แค่ประตูทางเข้า วิลีเบิ่งกำแพง พี่มดดูกำแพง เขาหินซ้อนๆ กันอะ เขาไม่ได้มีใช้ปูนเหมือนสมัย อันนี้นะ สมัยอยุธยา สมัยอยุธยานี่คือหลังจากนี้เป็นพันปี แม่นอะ แต่อันนี้เป็น 4,000 กว่าปี
อยุธยา
อยุธยา กี่ปี ประมาณ 200 400 700-800 ปี
เออ 800 ปี
แต่นี่มันเป็นพันพันปีแล้ว ยังบ่มีการฮู้จักปูน ยังบ่มีการฮู้จัก
ใหม่ๆ นี่บ่กี่ปี
บ่มีการฮู้จักแบบใช้ดินเผามาเป็นอิฐ คืออยุธยาแม่นนะ อันนี้เขาคือตัดจากหินอ่อนล้วนๆ เป็นหินศิลาแลงประมาณเนี้ย
ก็คือจะค่อยกระเทาะกระเทาะกันหน่อยเนาะ
กระปูเขายังตัด เพิ่นเคยถามเขา เขาบอกว่าเอาเชือกตัด เออ เขาบอกว่าเอาเป็นเชือกนะ เขาบอกว่าเอาเป็นรบ รบแบบเป็นเชือกแบบนั้นน่ะ แล้วก็ใส่
คนหนึ่ง น่ะ อ๋อ มันเลื่อย
คนหนึ่งเป็นแผ่นเลื่อย เพราะเขาบ่มีเลื่อย
อ๋อ
เออ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็แปลกใจว่า ทำไมเขาถึงตัดได้สินะ เขาเลยอธิบายว่าเอาเชือกเอาเชือกตัด
ไสยศาสตร์ต้องมี ไสยศาสตร์เขาอยาก
เมื่อก่อนคนตัวยาว
เออ ใช้อกตั้งโต๊ะ
คนมันตัวใหญ่มันมีแฮง